น้ำเช้ากำลังจะเริ่มนะครับ กับ แมท200 โล นะครับค่าคัน600 บาท นะหัวน้ำเช้าผมก็เตรียมไว้เนี่ยประมาณ 5-6 หัว นะครับหัว10หัว12หัว10หัว14นะฮะ คันก็ Air 8 820 ลอกซิลเลียนรุ่นเก่า นะถึกถึกทนทน เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงวันนี้ บรรยากาศ ก็ มีเมฆนะครับแต่ ก็ไม่ถึงกับครึ้มเท่าไหร่ คนประมาณ20 กว่าๆ ถือว่าคนน้อยนะ ใกล้ได้เวลาละ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง ตลิ่งฝั่งนี้ค่อนข้างสูงนะ ก็ไม่รู้จะเป็นอุปสรรคในการยกปลาขึ้นหรือเปล่า
ป๋าตรงนั้นน่ะดีอยู่แล้วป๋าป๋าออส เอาเดินหนีปลาอีก
อ้าวเต้งไปไล่เขาทำไมล่ะ
เดินหนีปลาอีก
อ้าวน้าออสเหรอนะสวัสดีครับ
ไม่ยืนตรงนั้นน่ะถูกที่ถูกทางอยู่แล้ว รวยอะดิ
แม่งรวยเหรอ
ไป
เริ่มแล้วนะครับน้ำเช้า
เอาแล้วเฮียมาแล้ว
เฮียเลย นะได้เป็นยังไงครับนะ นะโจ
เป็นเรื่องปกติ
สายยาวไปป๋า ไม้แรกผ่านไป
เอ้าชีวิตกู แล้วเหรอ
ขวาครับโจครับ
อะไร
ขวาครับ
มาแล้วตัวแรกขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ขึ้นมาแล้วนะครับตัวแรก
สองครับบังไปสอง
บังรีบเหรอ
ส่งครับโจ ไม่กระจุกเลย
แต่ออสโดนไปแล้วบางเลีย
เอาโดน ไป เมฆข้ามไปเดี๋ยวพัน
ไม่กล้าวัดไม่กล้าวัด กัดใกล้รู้เลย
มือไประวัง มา
โยนเลย หนักอ่ะเนี่ย วัดขนาดมืดเลยนะเนี่ย เออ ไอตัวนี้แหละ
ทำไมน้าหัวเราะดังจัง ยังไงเนี่ย
คนละตัวกันเองนะเราอ่ะ
คนละตัว
มาไม่กัดโคตร บางทีไม่ไหวขยับบางที
ไม่ไหวอะไรล่ะงัดเอางัดเอาอยู่นั่น
โทษครับ
นะครับสายโดนกันอยู่นะ
อ่ะบางทีงัดเอาเหรออ๋อ
โดนหวาน
โตแม่งทำหลุดว่ะ
โอ้ยมันเสียวเหลือเกินตะลิ่งสูงนี่ ตัวที่สองมาแล้ว
พอครับพอครับมาเลยครับเอาดูนะครับดูนะ สามตัว
ตัวที่สามมาไหม โอ้ป๋าอยู่ไหนผมคล่อมไหม
พอแล้วอย่าเหลือเยอะ
ให้เด็กมันดู
สามหรือสี่สี่แล้วดิ
ไม่คุยกับคนอื่นอย่างเดียวว่าปลากอปลากอ
เองอะหมุนกันเดียว
มาบังลีมา โอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุด
กัดไกลมากนะ โอ้ยแน่นอนว่าโอ้ยแล้วต่อแม่งแน่นอนว่า
อ๋อแม่งแน่นอนเลยเฮ้ย
เออต่อไม่ธรรมดาครับวันนี้
เดี๋ยว
ที่เคยเดิน
กัดตอนโรย เฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นไอ้ทิศ
โดนแม่งปล่อยหมดไปแล้ว
แหมตัวเองขนไม่ขึ้นเท่าไหร่
อะไรนะครับกล่องที่วางไว้ไม่ได้มดขึ้นนั่นน่ะ
หมดแล้ว ท้ายบ่อไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีเลยผมไม่โดนเลย แต่ไม่แน่หรอกน้ำไปอ่ะน้ำดวงเฮงอ่ะ
นั่นสกัดดาวรุ่งอีกแล้ว
ปล่อยไปเลยครับ เอาเลย
ไหนเราลองขอหน่อยสิแล้วมีอะไรดีวะเนี่ย4-5 ตัวกันเนี่ย
เสาอะนะเสาอะ
เสาหน้าเหรอ
เสานี้แหละ
อ๋อเสานี้ไม่ใช่เสาหน้า
เออไม่ใช่เสาหน้าไม่ใช่เสาท้าย
เสานี้คงไม่ทันนั่นแหละ
น่าหลอกน้าได้แล้วผมเข้าหลุมแล้ว
ใจร้ายดีกว่า โจนี่บอย
จะทำกับกูอย่างนี้ไม่ได้นะ
บอกแล้วพรุ่งนี้ไม่มาไงต้องเจออย่างนี้แหละ
โดนไหมเนี่ยโดนอยู่แล้ว ได้ตัวนึง เอาได้ตัวด้วย ลำบากแล้วกู
โทษครับโทษครับโดนเปล่า โทษครับโทษครับ ฮะ ชี้หายแล้ว
หลุดแล้วเปล่า หลุดยังเลย
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วไม่นั้นมันขึ้นมาไม่ได้หรอก
ขอโทษครับ ตัวที่6ตายละ หัวน้ำเช้าหมด เตรียมหัวไว้7หัว นานๆทีใช้หัวหมด
ปลาหน่อยว่าไอ้เนี่ย
ฮะแล้วต่อ7แล้วเหรอ
ทองกูปวดปลาตาม
6ครับ
มีอะไรทำชีวิตตัวเองดี ไอ้มาพวกนี้เนี่ยจะให้เย่ฟ้าแต่วันนี้เลย
ต้องอย่างนี้ดิจะทิ้งผมไปไหนอะแม่
ทำไมอ่ะ
6ก็ต้อง6เท่ากันดิ
ก็หนาช้าออกตัวช้าเลิก 3 ทุ่มครึ่งใครจะอยู่รอล่ะ กลับไปตบเมียดิ
เมียคนไหนอ่ะ
เมียคุณ
ไอ้ยา
โอ้โหเฮียปลาเขาลงตัวโล4สัตว์โจได้8 ขีด ตายแล้ว
เล็กใหญ่นับหนึ่ง
นี่ก็ชอบมาช้าไงแล้วไม่ทันเช้าก็ไม่หนุกกัน
ใคร
เขาจะมาซื้อปลา โอเคได้ปล่อยปลาแล้วต่อแล้วตัวสบายใจแล้ว
ปล่อยปลาไหน โอ้ย ใครประกบบังซบหน่อยเร็ว
โอ้โหนึกว่าจะเดินไปดูน้องหญิงโอ้ใจแม่งได้ใจเย็น
ไม่เป็นไรป๋าเล่นเลยเล่นเลยป๋าเล่นเลย
ต่อให้หัวกี่กรัม
2
ใช้หัวสามประมาณเลย
ผมมีแต่ 3.5 ไง
ก็3.5กันเนี่ย ผมยังใช้หัวสามเลย
เฮ้ยกระชัง
ปลามันใหญ่ดิ
ใช่ปลาใหญ่ ปลาใหญ่แรงดี
ได้ป่ะ
เรียบร้อย มุมปากนะครับ ปลาทอง เจ็บไปแล้ว ผมเดินมาปลดปลาให้นะโจเขา
ไหนก่อนมาเร็วต่อคิว ว่าหลุดจนได้เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนะรอแป๊บหนึ่ง
ต่อคิวหน่อยโอเคครับ ครับต่อคิว
เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงนะครับ ต่อคิวกันช้อนปลาเลยนะขึ้นทีเดียวขึ้นคู่เลย
แล้วเราล่ะ ตัวผมมาไปอีกตัวนะ นี่โลสี่ มาแล้ว รออะไรล่ะ รออะไรล่ะ
มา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 ปลาอยู่นี่
กวักนั่งทำอะไร ยอมยังนะต่อยอมเรียกนะ
โอ้โหโดดอย่างสูงเลย
แดกแรกทันที
ถ้าปลาไม่กัดเดี๋ยวค่อยขยับหนี
เออ เพื่อนฝูงไม่เคยมีในกูโอน
นี่ทันเลยนะ
เดี๋ยวมันเห็นหน้าน้ำมันกลัว เฮ้ยลอกไม่มีเบรกไงวะ
ขายคืนไหม
ลอกใครเนี่ย
ขายคืนอ้าวจิ๊บ แล้วหวิงใครเนี่ย
นะ ทำไม
ฮะ
ถึงทำไม
โอ้โหเอาท่อยัดอะไรมาเนี่ย
มาได้แล้วตัวก็ไม่ใช่ใหญ่
กัดล่องแล้วกัดกลาง
กัดล่องเลย
ล่องนี้ใช่ไหม
ข้างหน้านี้เลย
เออปลา
อยู่ในร่องเนี่ยแหละ
โอ้โหปลาเก่าเนี่ย ปลาเก่ามากเลยเอาท่อมาต่อยเขาด้วยนะ
อะไรเนี่ย พกอะไรมาวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วเหมือน ไม้ปล่อยควันไปนู้นบ้าง
ผมว่าผมแอบเนื้อไว้หลังกล่องเนี่ย
แล้วแม่งโคตรเหมือนเลยไอ้เหี้ยเคาะมาไม่ เคาะโดนยากแม่งตึก
โดนอยู่แล้วโดนไอ้บอ
เฮ้ยอะไรวะท้ายบ่อ
30ไปไหม
ไปสิครับ รออะไร
0.6 เคาะแคบ
อย่าไปหยองใช่ไหม
เดี๋ยวไปหยอง
อยากโดนอยากโดนไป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 
ไม่ต้องแล้ว
โดนแล้วอ้าวทำไมเราทำงั้นอ่ะ แค่เหยื่อไว้เฉยเนี่ย อันนี้หลอกผมลุกปะเนี่ย ไปไหม
ปลาขวานะครับ
บอกใครอ่ะ บอกใครอ่ะ
ปลาขวานะครับขวายาวๆครับ
ม.1 มะเนี่ย
<laughs> โอ้ยสวิงผมอยู่นู่นว่ะ
มามามา อย่าพามาซ้ายนะ
ใครเพิ่งลงเนี่ย โทษครับโทษครับโดนไหม มันออกอย่างเดียวเลยว่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
กำลังจะ หยิบคัน ปลั๊กเลย
โอเคพ้นละ ในสิบในสิบ ท่องไว้ท่องไว้ในสิบท่องไว้ <laughs> อย่าอย่าอย่า
ขมิบจนเมื่อยตูดแล้วเนี่ย ปลาเกี่ยววะวะ
เกี่ยวหรอก อาการเดียวกับผมอะ <laughs> งัดไงไม่ขึ้นสักทีวะ เห็นแล้วเห็น นั่นหัว
โอ้ยขอบปากเลย
อุ้ยไม่หลุดแล้วต่อ ยก
เย้ ใน10มาแล้ว ขอบคุณครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะ กับแมทช์200โล ผลงานวันนี้ ติดยศใน10นะครับ10ตัวแต่ว่า มีเพื่อนสมาชิก ขอซื้อไปแล้ว5ตัว นะ ก็ สวยๆเลย นานๆทีติดยศกับเขาสักที โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม